นายศักดิ์ชัยวิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีจุดธูปเทียนบูชาคุณพระรัตนตรัย โครงการเทศบาลเมืองราชบุรีห่วงใยผู้สูงอายุ
ค่ะขอเชิญทุกท่านนั่งลงค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนายศักดิ์ชัยพิสารผลได้รับฟังการกล่าวรายงานนะคะพร้อมทั้งเปิดโครงการเทศบาลเมืองราชบุรีห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกทางด้านหน้าค่ะ
กระผมในนามของกองสวัสดิการสังคมที่กรุณาสละเวลาและให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการใจผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2560 เล็งเห็น ถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ ว่ามีความสำคัญต่อสังคมและชุมชนท้องถิ่น อีกทั้งผู้สูงอายุยังเป็นวัยที่ต้องการการดูแลใส่ใจ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ และควรได้รับการส่งเสริมอย่างถูกต้องและเหมาะสม ตามสภาพร่างกายจิตใจสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้ดียิ่งขึ้น จึงได้จัดทำโครงการเทศบาลเมืองราชบุรีห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งด้านร่างกายจิตใจ และส่งเสริมให้ผู้สูงอายุ ได้ทำกิจกรรมแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ร่วมกันและการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุนำไปสู่การพัฒนากลุ่มให้มีความเข้มแข็งและยกระดับคุณภาพผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ในชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองราชบุรีจำนวน 230 คน ประกอบด้วยกิจกรรมมีการตรวจสุขภาพแนะนำให้ความรู้ ด้านการดูแลสุขภาพเบื้องต้นของผู้สูงอายุ และมี กิจกรรมสวดมนต์ร้องเพลงกิจกรรมออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี กรุณากล่าวเปิดโครงการเทศบาลเมืองราชบุรี ห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ ต่อไปครับ
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ พร้อมท่านรองประธานนะครับ กรรมการทุกท่านนะครับ ท่านอภิดลภาควงกฎนะครับที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ แล้วก็เป็นประธานอสมของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ท่านสุนทรศิริสวัสดิ์นะครับ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีทุกท่านนะครับ ท่านรองปลัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ อาจารย์แก้วแสงอาทิตย์นะครับ เจ้าของโรงเรียนสอนตัดผมแก้วนะครับ ท่านวิทยากร นางอรไทย มัสสุการัตน์นะครับ พยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลราชบุรี คุณลุงคุณป้านะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ สื่อมวลชนนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนายศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี วันนี้นะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดโครงการเทศบาลเมืองราชบุรีห่วงใยนะครับ ใส่ใจผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้นะครับ ซึ่งในปีงบประมาณ 2568 นี้นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของการประชุมผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ซึ่งตัวผมนะครับก็ มีนโยบายนะครับมอบให้กับทางกองสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ทางกองสวัสดิการนะครับอยู่แล้วนะครับว่า ให้มีโครงการเกี่ยวกับการดูแลใส่ใจผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็มีการฝึกอาชีพต่างๆนะครับ โดยตัวผมนะครับก็จะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณลุงคุณป้านะครับทุกท่านนะครับ ไปศึกษาดูงานกันนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ทำไมเราถึงจะต้องไปดูศึกษาดูงานที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็คือ ที่มันจะมีเทศบาลบึงยี่โถนะครับ ถือว่าเป็นเทศบาลเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่ดูแลเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ เทศบาลนะครับ เขามีงบประมาณน้อยน้อยกว่าเราประมาณ 200 ล้านนะครับ เขาก็ดูแลคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ มีโรงพยาบาลเองเลยนะครับ แล้วก็มีการ จัดกิจกรรมนะครับ ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุใน เทศบาลบึงยี่โถนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มี หน่วยงานมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาร่วมกันนะครับ ดูแลคนในชุมชนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะยังไปศึกษาดูงานกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ แล้วก็เลือกสมาชิกเสร็จปุ๊บต้องหลังจากเลือกประมาณ 60 วันนะครับ ถึงจะพาไปศึกษาดูงานได้นะครับ แต่ว่าโครงการนี้เราจะเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับ ก็คิดว่าปลายงบประมาณ นี้นะครับ ก็ประมาณ เดือนสิงหานะครับ มิถุนากรกฎาสิงหานะครับก็จะสามารถที่จะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณลุงคุณป้าไปศึกษาดูงานได้นะครับ ตรงนี้ก็ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้า1 ปีเลยนะครับ จะได้ ดูแลสุขภาพกันนะครับ จะได้ไป ดูงานกันนะครับแล้วก็ ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับก็จะมีอยู่ 2-3 เทศบาลนะครับที่ เหมาะสมในการที่พวกเรานะครับจะไปศึกษาดูงานกันนะครับ โดยนะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับต้องรักษาสุขภาพนะครับ อากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะครับต้องเตรียมเสื้อ หนาๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอากาศหนาวแล้วเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทางเทศบาลเรานะครับก็จะมีงานใหญ่อีกหนึ่งงานในงานวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับก็คืองานลอยกระทง นะครับ งานลอยกระทงนะครับผมได้รับตำแหน่งเข้ามาก็รีบมาเตรียมงานนะครับงานลอยกระทงปีนี้นะครับก็จะมี นะครับสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาก็คือการบินโดรนนะฮะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับรู้จักโดรนไหมครับ นะฮะโดรนนี่ก็คือเป็นคล้ายๆว่าเป็นหุ่นยนต์นะฮะที่มันบินได้นะฮะบินได้นะครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองหาข้อมูลดูนะครับว่า บนท้องสนามหลวงนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีการบินโดรน โดรนนี่ครับจะมีไฟในตัวนะครับมันสามารถที่จะแปรขบวนนะครับเป็นรูป พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้นะครับสามารถแปรขบวนเป็นโลโก้เทศบาลเมืองได้นะครับ จะมีโดรนนะครับไม่ใช่บินเฉพาะหนึ่งลำนะครับจะมีมาถึง 5,000 ลำนะฮะ ขอเสียงตบมือหน่อยครับผม นะฮะการบินโดรน1ลำใช้งบประมาณประมาณ 5,000 บาทนะครับ 5,000 ลำเนี่ยประมาณ 2,500,000 นะครับไม่รวมค่าดำเนินการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเทศบาลเราฟรีนะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับมาจากท่านรัฐมนตรีณพิธรศรีสันพางนะครับขอเสียงตบมือให้ท่านหน่อยครับ นะครับก็คือแปลว่างานลอยกระทงของเทศบาลเมืองราชบุรีเราวันที่ 15 พฤศจิกายนนะฮะเราก็จะมีการ เดินขบวนนะครับ แห่นะครับจากเทศบาลเมืองราชบุรีเราไปริมน้ำนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 4:30 นนะครับตอนนี้เทศบาลเรามีรถรางนะครับแล้วนะครับหนึ่งคันแล้วก็จะมีรถของศรีเมืองอีก1คันนะครับถ้าไม่พอในปีนี้ผมจะซื้อรถรางเพิ่มอีก1คันนะครับรถรางของเทศบาลนะครับสีชมพูเหมือนเสื้อคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับสวยงามมากนะครับพอดีผมออกแบบมีลายโอ่งมีลายมังกรนะครับสวยงามนะครับก็เราก็แห่กันไปถึงริมน้ำนะครับประมาณถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็นปุ๊บริมเขื่อนแถวเด็กดินนะครับเรามีการประกวดกระทงยักษ์กระทงสวยงามมีพิธีเปิดนะครับมีพิธีเปิดอยู่ตรงหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับแล้วก็มีประกวดหนูน้อยนพมาศนะครับอยู่หน้า บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับแล้วก็มีเวทีคอนเสิร์ตอีกหนึ่งเวทีนะครับฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยบอกลูกหลานด้วยนะครับแถวหน้าธนาคารออมสินนะครับตรงจุดที่เราจัดคอนเสิร์ตของช่วงลอยกระทงสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับเราก็จะมีคอนเสิร์ตมาแสดงนะครับรวมถึงนะครับมีกิจกรรมบินโดรนนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับช่วยจดบันทึกไว้เลยนะครับ 1 ทุ่มครึ่ง 1 รอบแล้วก็ 2 ทุ่มครึ่งอีก 1 รอบนะครับการบินโดรนครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์กลางแม่น้ำแม่กลองนะครับ โดยปกติแล้วเราอาจจะไม่มีงบประมาณมาบินเยอะขนาดนี้ครับอันนี้จะเป็นโครงการระดับประเทศนะครับลอง search ดูนะครับว่าการบินโดรนที่ท้องสนามหลวงนะครับเราจะสวยงามน้องๆครับน้องๆที่สนามหลวงเลยนะครับตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับบอกลูกหลานนะครับว่าช่วงลอยกระทงให้มาลอยช่วงวัน 1 ทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะเห็นการบินโดรนนะครับกลางแม่น้ำแม่กลองนะครับรวมถึงนะครับท่านพลตรีสุชาตินะครับ ท่านก็ได้เอากล้องส่องดูดาวนะครับมาหลายตัวนะครับมาตั้งอยู่ ริมเขื่อนรัชประชาพัฒนาก็จะมีกิจกรรมในการ ดูดาวด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทำให้มีสีสันนะครับแล้วก็เวทีคอนเสิร์ตเราเล่นยาวนะครับเกือบถึงเที่ยงคืนนะครับก็เพราะว่าในปีที่แล้วนะครับเที่ยงคืนแล้วคนยังเดินกันเต็มท้องถนนเลยนะครับเราก็อยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้อย่างเต็มที่นะครับงานลอยกระทงปีนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของงานลอยกระทงที่จัดมานะครับแล้วก็รวมถึงนะครับก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยนะครับตอนนี้ก็ให้ทางตำรวจทหารรวมถึงทางเทศบาลนะครับ วางแผนในการที่ป้องกันนะครับเกี่ยวกับพวกวัยรุ่นอาจจะเข้ามา มีเหตุที่ไม่ดีนะครับก็มีการป้องกันไว้อย่างเต็มที่นะครับอย่าง ตอนนี้นะครับอาคารหลังนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเขียนแบบอยู่นะครับคิดว่าน่าจะอีกสักเดือน2เดือนเนี่ยจะแล้วเสร็จนะครับแล้วเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีการสร้างอาคารใหม่หลังนี้นะครับประมาณสูง5ชั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะอีกสักเดือน2เดือนเนี่ยจะเอาภาพมาขึ้นจอให้คุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่นะครับ ดูได้นะว่าอาคารหลังใหม่ของที่นี่นะสูง5ชั้นจะสวยแบบไหนนะครับก็ วางไทม์ไลน์ไว้นะครับว่า อาคารนี้น่าจะสร้างเสร็จในสมัยผมนะครับในสมัยนี้ช่วงประมาณปีที่3นะครับก็คิดว่าอาคารหลังนี้สร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะก็จะมีห้องนันทนาการนะครับอย่างที่พวกเราเคยไปดูที่เทศบาลนครนนทบุรีนครนนทบุรีนะครับก็จะมีห้องไว้ทำกิจกรรมมากขึ้นนะครับรวมถึงนะครับบริเวณรอบเทศบาลด้านหลังนะครับเราก็จะพยายามปรับภูมิทัศน์นะครับให้สวยงามมากขึ้นนะครับเราจะปรับปรุงทั้งภายนอกและภายในเทศบาลเลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมมาประชาสัมพันธ์ให้คุณพ่อคุณแม่ทราบทุกท่านนะครับจากการกล่าวรายงานของท่านผู้อำนวยการกองสวัสดิการและสังคมนะครับทำให้ทราบว่านะครับโครงการในวันนี้นะครับเทศบาลเมือง ราชบุรีห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุนะครับงบประมาณ 2568 นะครับ กับผมนะครับดีใจนะครับที่กองสวัสดิการและสังคมนะครับให้ความสำคัญเล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญของผู้สูงอายุนะครับซึ่งในโครงการของเทศบาลเมืองราชบุรีห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุนะครับได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากหลายหน่วยงานนะครับจากทางอาจารย์แก้วแสงอาทิตย์นะครับท่านมาบริการตัดผมนะครับเป็นประจำทุกครั้งนะครับขอเสียงตบมือให้อาจารย์แก้วพร้อมทีมงานด้วยครับ นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับจากดร.ศรีสุดาประเคนลีนะครับประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองราชบุรีครับขอเสียงตบมือครับพร้อมคณะกรรมการผู้สูงอายุทุกท่านนะครับลงนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่มีส่วนร่วมนะครับเกี่ยวกับการสนับสนุนกิจกรรมด้วยดีมาโดยตลอดนะครับบัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับกระผมขอเปิดโครงการเทศบาลเมืองราชบุรีห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุนะครับประจำปีงบประมาณ 2568 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องเมืองราชบุรีนะคะที่วันนี้นะคะให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการเทศบาลเมืองราชบุรีห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุนะคะก่อนอื่นเรามาถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน